เนี่ยมันไม่อยู่นะ เออพี่ต้องไปเคลียร์คนที่พี่ซื้อมาเองอันนี้ลูกค้าเขาซื้อมาให้ผมใส่นะไม่ใช่ของที่ร้านนะ เขาบอกก่อน หมอทำไมถึงบอกอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นของที่ร้านผมเองผมเปลี่ยนให้เลยนะครับถ้าอาการแบบนี้นะ นี่เห็นอะไรไหมอันนี้มันเป็นฐานแตรสำหรับคอพวงมาลัยที่ไม่มีแอร์แบ็กนะไม่มีแอร์แบ็กเขาจะเป็นก้านเหล็กแตะถามว่าพี่ซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ทำไงวิธีทำนะครับทำอย่างนี้นะ นะ แถวนี้พวงมาลัยขายไหมถ้าขายมีคนถามเนี่ยจะให้โทรไปหาถ้าไม่ขายผมก็ได้บอกว่าไม่ขาย เออนี่เขาบอกแล้วนะว่าไม่ขาย อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับตรงนี้เป็นยาง เรียบร้อย สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Isuzu D-Max นะครับ อ่ะ All New D-Max นะครับมีของมาให้ผมเปลี่ยนให้นะแหม่สวยเลย มี คอ นะมีคอมีคอพับนะมีพวงมาลัยแต่ว่าสายหลอก airbag ของเรานะครับ มีของมาเราก็ทำให้นะไม่มีปัญหานะ นี่พวงมาลัยเดิมมี airbag นะครับลองแตก่อนแต่ดังปกตินะอ้าวมาเรามาทำการถอดพวงมาลัยกันครับ ขอบคุณรองเท้าเบรกเกอร์ด้วยนะครับเป็นสปอนเซอร์เราเข้าปีที่สองแล้วใจดีมากครับพี่คนนี้นี่เขาให้รองเท้าผมคู่นี้มาครับสีเขียวสวยงามเลยไม่อยากจะบอกว่าเป็น limited นะครับมีอยู่สี่คู่นะปกติเขาจะเป็นสีดำนะครับลายนี้อย่างที่บอกครับรองเท้าเบรกเกอร์เนี่ยเขาไม่ได้ขายแต่รองเท้านักเรียนนะส่วนมากเราได้ยินชื่อนี้เราจะชินกับรองเท้านักเรียนนะครับรองเท้าแฟชั่น sneaker หรืออะไรรองเท้าฟุตซอลสวยๆเขาก็มีนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับในแอปส้มเขาก็มีขายนะเผื่อใครอยากได้นะหรือว่าพิมพ์เบรกเกอร์นะครับใน Google นะครับเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะมีลิงก์เข้าไปดูเลยนะครับว่าเขาจะมีรองเท้าแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับเบรกเกอร์ครับขอบคุณครับ ลูกค้าบอกอยู่บ่อทองนะดูมาจาก YouTube นะครับ อ่ะก่อนที่จะไปแทงพวงมาลัยออก เอานี้ออกก่อนฟิวแต่ กันโดนด่าเมียพ่อนะ แต่แทงไปเดี๋ยวแป้นแป้นแป้นอยู่นั่นน่ะ อันไหนวะแทงแทงหลายทีแล้วก็ลืม ไฟเบรกฉุกเฉินแต่สิบแอมป์สิบแอมป์สิบห้าแอมป์เห็นไหม สิบแอมป์สิบแอมป์สิบห้าแอมป์ดูดิ นี่นะครับ นี่นะครับที่ดึงฟิวอยู่นี่ นะฟิวสิบห้าแอมป์ตัวเออฟิวสิบแอมป์ตัวนี้ นี่ฟิวสิบแอมป์ตัวนี้ นะที่ดึงฟิวกดลงมาอย่างนี้ นะให้มันให้มันคีบอยู่อย่างนี้เห็นไหม จับข้างแล้วก็ดึงขึ้นแค่นี้แต่ก็ไม่ดังละ เอาออกมาจากรถเลยครับเดี๋ยวเผื่อเราสตาร์ทรถนะเดี๋ยวเราลืม อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกดแต่ดูอีกทีหนึ่ง เงียบละอ่ะโอเคแล้วทีเนี้ยเอาให้เต็มที่อุปกรณ์ที่ใช้นะครับไขควงสองอัน จริงอ่ะใช้อันเดียวก็ได้แทงทีละข้าง เมื่อก่อนเราไม่รู้นะเราแทงสองข้างพร้อมกันเอาไอ้นี่เอาด้ามแดงเอาด้ามแดง ด้ามแดงหัวปากแฉกอ่ะ นี่นะแทงเข้าไปครับ หลุดแล้วมันจะเป็นงี้อย่างงี้แทงเข้าไปแล้วก็กดกดงี้นะข้างนี้ก็เหมือนกันนี่หลุดออกมาแล้ว โอเค ออกแล้วนะ ไว้นี่แหละ ข้างในเขาจะมีกิฟต์อยู่ ถอดกิฟต์ก่อน ไม่เป็นไรไว้นั่นแหละไว้ตรงนั้นแหละ ถอดสายแตกกับปลั๊กแอร์แบ็กนะครับ โอเค ทีนี้ เราลองสายแอร์แบ็กก่อนสายลองแอร์แบ็กก่อน แทงเข้าไปกดเข้าไปครับอย่าลืมกดล็อกด้วยนะแต่มันไม่อยู่หรอกอันนี้มันเอาไว้ล็อกกับขาเดิมแต่ถ้าเราไม่กดอ่ะเหมือนข้างในมันจะไม่หนีบนะครับ แล้วมันก็จะดับ เอ้ยแล้วมันก็จะติดไม่ใช่มันจะดับ อ่ะ ไฟแอร์แบ็กนะครับเห็นไหม ดับละ ไม่โชว์ละ โอเคถามว่าทำไมต้องใส่แล้วไฟโชว์เป็นยังไงนะครับถ้าถ้าเราไม่ใส่ ถ้าเราไม่ใส่ตัวหลอกแอร์แบ็กเนี่ย ถ้าไฟมันโชว์ถ้าไฟถุงลมโชว์นะครับ มันก็ เวลารถเกิดอุบัติเหตุจะไม่มีถุงลมถุงลมจะไม่ระเบิดใส่หน้าจะไม่ระเบิดมากันเราถามว่าอ้าวแล้วเปลี่ยนพวงมาลัยไปแล้วเนี่ยมันจะมีถุงลมเหรอถุงลมมันไม่มีอยู่แล้วเพราะเราเราเราถอดถุงลมออกอันนี้คือถุงลมนะครับ นี่อันนี้คือแอร์แบ็กนะเราต้องถอดอันนี้ออกอยู่แล้วเพราะเราเปลี่ยนพวงมาลัย ถามว่าอ้าวชนแล้วมันจะมีไหนมันมีฝั่งนู้นครับ ฝั่งคนนั่งมันมีอีกลูกนึงเห็นไหมถ้ามันชนฝั่งคนนั่งมันจะได้กางออกมานะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่เราถ้ามีลูกเดียวไม่ใส่ก็ได้บางคนมีลูกเดียวฝั่งคนขับเนี่ยเขาก็ใส่นะเพราะว่าเขารำคาญลูกตา โอเคเทปพันสาย พันไว้ให้มันอยู่ ผมจะไม่ค่อยหักนะผมจะแบบว่าอยู่เงี้ย ใส่ไปอย่างเงี้ย พันมันเข้าไปครับ ให้เขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ อ่ะอันนี้ก็พันอย่างนี้พยายามอย่าหักสายนะครับ อย่าหักขา เพราะว่าถ้าหักขาเนี่ย เดี๋ยวข้างในมันหักมันโชว์ขึ้นมาอีก isuzu โตต้ายังไม่ค่อยจะต้องระวังเท่าไหร่นะมันโชว์มันเสียไปมันเจอมันก็ดับนะแต่ถ้าเป็นมิซูนิสสันนี่ไม่ได้เลยนะ โชว์แล้วโชว์ยาวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี โอเค เสร็จแล้วถอดพวงมาลัยครับ นี่เอาข่าวดันไว้เห็นไหม อืม หลุดแล้วไม่ต้องทุบก็ได้เขย่าเขย่าหลุดแล้ว นะ อ่ะเดี๋ยวเราเอา อันใหม่มาใส่ครับ คอพวงมาลัยนี่เห็นไหม ผมถอดปลอกออกก่อนนะ นี่เห็นอะไรไหม อันนี้มันเป็นฐานแต่นะครับ ฐานแต่สำหรับคอพวงมาลัยที่ไม่มีแอร์แบ็กนะ ไม่มีแอร์แบ็กเขาจะเป็นก้านเหล็กแตะ ถามว่าพี่ซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ทำไง วิธีทำนะครับทำอย่างนี้นะ นะ เท่านี้ ใส่ลงไปก่อน สายแต่กับสายแอร์แบ็กแยกออกจากกันครับ ตอนนี้พวงมาลัยอะตรงอยู่ เราประกบเราใส่คอนี้ลงไปก่อน ไออันเนี้ยสายแต่เนี่ยเราเข้ามาทางนี้นะ เข้ามารอเลยเพราะว่ามันจะเบียด อย่าลืมนะครับ มี mark อยู่ใส่ให้ตรง mark นะ อันนี้ก็ครอบเข้าไป นะ แล้วก็ผมจะเอาฝาครอบไปก่อน กันเหนียวก่อน นะ ไขรถน็อตลงไปไม่ต้องแน่นมาก ไขพวงมาลัยลงไปก่อนครับ อันนี้เป็นน็อตที่แถมมาในกล่องนะครับ น็อตมันจะสั้น ที่ผมให้ที่ผมใช้น็อตสีดำอันนี้ก่อนเพราะว่าเราได้ไม่ต้องไขเยอะ เพราะถ้าเป็นน็อตสีเงินน่ะ น็อตสีเงินหรือน็อตที่มันแถมมากับพวงมาลัยอ่ะมันจะยาว ผมใส่พวงมาลัยก่อน ไอ้ที่อันนี้อันนี้น้ำหนักดีไป แต่ว่าลูกค้าเอาก้านยกมานะ บอกเลย สูงชิบหาย <laughs> การยกนี่แบบ เจอคอพับเข้าไปด้วยนะ โอ้โห โคตรสูง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปขับรถกันนะครับ หนึ่งรอบ ไป ลองดูมุมพวงมาลัยนะว่า พวงมาลัยมันตรงไหมนะ ที่บอกนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ว่าพวงมาลัยมันตรงไหม เราต้องวิ่งเข้าทางตรงช่วงหน้าก่อนนะ โอเค พวงมาลัยตรงนะครับ แต่รถกินซ้าย ถ้าปล่อยพวงมาลัยแล้วรถมันกินซ้าย มันจะต้องถือพวงมาลัยหนักขวานิดนึง เนี่ย เนี่ยถ้าถ้าผมปล่อยนะ รถมันจะเป๋ออกซ้ายเลย เนี่ย เห็นไหม หน้ามันออกซ้ายเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นพวงมาลัยต้องถือดึงขวานิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าตรงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปประกอบคอนะครับ ใส่คอพับนะ แล้วก็ใส่พวงมาลัยนะ มา เดี๋ยวเราถอด น็อตออกก่อนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ถอดน็อตออกดิ เราไขน็อตอัดให้แน่นดิ ไม่ใช่ถอด จะไปถอดทำไม นะ เบอร์สิบเก้าครับ ไขเลย เนี่ยพวงมาลัยเมื่อกี้ที่เราไป test มาใช่ไหม เราก็ยังไม่ต้องแกะพวงมาลัยออก นี่ แน่นแบบพอประมาณนะครับ ถ้าแน่นมากมันจะหนักมาก คือมันจะไปดันกับตัวสไปรอนด้วย แค่นี้ก็หนักแล้วนะ เมื่อกี้ไปขับมาพวงมาลัยหนักขึ้นเยอะเลย เพราะว่าวงมันเล็กลง ฮึบ อืม ประมาณนี้ โอเค ยังรู้สึกหลวมอยู่เพราะว่าน็อตเราไขไม่แน่น เราเอาคอเราเอาพวงมาลัยออกก่อน อ่ะ ถอดเสร็จแล้วนะ อันนี้แน่นแล้วนะน็อตเราไอ้น็อตเราไขแน่นแล้วนะ เขาจะมีอันนี้มาให้ เห็นไหม อันนี้ลองลงไปครับ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่เออย่า นี่อันนี้ลองลงไปในชุดเขาจะมีในชุดคอเขาจะมีน็อตมากับสาย ถอดสายออกมาครับ ใช้ได้ไหม เสียบเสียบเลยได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อไม่เดี๋ยวสายเดี๋ยวใช้ด้านบนอันนี้วางไว้ ดูเหลี่ยมดีๆนะมีแถวบนกับแถวล่างนะครับเอาแถวล่างนะเห็นไหมมีเหลี่ยมบนเหลี่ยมล่างนะครับเอาเหลี่ยมล่าง ดูตาม mark นะครับ mark อยู่ด้านบน สายนี้ เสียบกับสายที่เป็นตัวผู้ พอเสียบเข้าไปเสร็จนะครับ เอาเทปพันสายพันไว้ กันหลุด เดี๋ยวหลุดแล้วงานเข้าเลยทีนี้ ถ้าแต่ไม่ดังไม่เท่าไหร่ถ้ามันลั่นไม่หยุดเนี่ยแหละหนักกว่าแต่ไม่ดังอีกนะ พันไว้เสร็จแล้วใช่ไหม สีดำแล้วก็เสียบ เสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปกับขาเนี่ยที่มันที่มันยื่นออกมาเนี่ย ปั๊บ อ่าเสร็จแล้วเอาน็อต น็อตเขาจะเป็นสีเงิน ตัวยาวๆ นี่ อ่ะอันนี้วางก่อน ไอ้ขานี่อยู่ด้านล่างนะอันนี้วางตรงไหนก็ได้จะไอ้ขานี่จะอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ว่าไอ้เหลี่ยมน็อตเนี่ยต้องอยู่ด้านล่าง พับอันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพับอันนี้ขึ้นมาก่อนงี้ อันนี้ไว้งี้อันนี้ยัดลงไป เริ่มจากตัวล่างเลยจะได้ง่าย เพราะว่าถ้ามันถ้ามันถ้ามันพับขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะไขง่ายพอตึงนะครับ ไม่ต้องแน่นเพราะว่าเดี๋ยวต้องขยับ เสร็จแล้วเราก็เอานี้ลงลงมาเสร็จนะถ้ามีถ้ามีไอ้หกเหลี่ยมยาวแบบผมอะแทงแม่งจากข้างบนลงไปเลย มันก็จะง่ายแต่ถ้าไม่มีนะครับจะไขยากนิดนึง ถ้าใช้หกเหลี่ยมสั้นที่เขาที่เขาให้มานะ โอเค เมื่อกี้ได้ยินมาแต่ลั่น เราลองดูก่อน แต่หากันดังไหม อ่าโอเคนะ อ่ะ พอพอได้พอได้เท่านี้เสร็จ เราก็ ทยอยไขน็อตทุกตัวนะครับ เสร็จแล้วนะหนึ่งหนึ่งแถวนะนี้เหลือข้างบนนะครับ แต่แต่งัดมาแล้วด้วยนะยังไม่ได้งัดนะอันนี้งัดมารอเลยนะ ลองนี้ว่าดังไหม ไอ้ลั่นไหม เอาเอา เอาปลั๊กแต่ต่อเอาปลั๊กแต่ต่อเข้าไปนะครับนะแล้วก็เอาสายข้างแตะ โอเคนะไม่ลั่นใช้ได้ อ่ะกด โอเค อย่างนี้ใช้ได้ สายกาวเนี่ย เราทำสายรอไว้ก่อนเลยเราเอานี้ นี่เราจะได้ไม่ต้องตัดเขานะ ผมจะใช้เส้นหนึ่ง นี่ ฝั่งตัวฝั่งเอาฝั่งตัวนี้ ฝั่งตัวเมียเสียบเข้าไป ปั๊บนะ สายพาเอาไอ ฉนวนใส่ไว้นะครับพันมันด้วย กันเหนียวเรากันเหนียวหมดครับ นะ เสร็จแล้ว ปลายข้างนี้ตัดทิ้งนะครับ นะปอกยาวๆ นี่นะ พันหัวไว้หน่อย แล้ว อย่าพึ่งเอาไปพันกับแป้นแต่นะเอาพวงมาลัยมาใส่ก่อน เพราะแป้นแต่เราต้องใส่เข้าไปในพวงมาลัยก่อนนะครับ เหมือนเดิมงี้ แป้นแทงจากข้างหลังงี้ นี่นะ มันจะเข้าไม่ได้อะ เนี่ยมันจะติดแล้วก็เกี่ยวนี้หลบนิดนึง ปั๊บได้แล้วเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็เกี่ยวข้างนี้หลบนิดนึง เพื่อให้มันเข้านะครับมันจะได้ไม่เด้งหลุดออกมานะ โอเคนะ เข้ามาอย่างนี้เสร็จแล้ว ไอ้ตาไก่เนี่ยหมุนหมุนหนีเลยอย่าให้มันมาหาอย่าให้มันมาเจอเหล็กข้างๆหมุนหนีเลย แล้วก็อันเนี้ย แทงเข้าไปในแกะแทงเข้าไปในก้านเหล็ก แล้วก็ม้วนกับก้านเหล็กไว้ นะ นี่ ม้วนหลายๆรอบหน่อย อ่ะโอเคนะ สายเหลือง เสียบครับ ถ้าถ้าเราถ้ามือกดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะลั่นใช่ไหมแล้วก็ยกมันขึ้นมานิดนึงพอเรายกคอขึ้นมาเสร็จแต่มันจะไม่ลั่นละ อย่างงั้นเดี๋ยวเจอด่าอีก เดี๋ยวพวกเขารำคาญตะโกนใส่อีกนะ อ่ะเสร็จแล้ว ประกบแป้นแต่ลงไปครับทีนี้ตอนประกบเนี้ยพยายามเอาลงเราจะได้รู้ตลอดเวลานะครับว่ามันดังลั่นไม่ลั่นอะไรยังไงนะ ใส่พวงมาลัยนาดี้เนี่ยเวลาใส่กับคอพับเนี่ย มันจะมันจะสูงขึ้นมานิดนึงนะแป้นแต่มันจะไม่ลงสุด นี่ครับ ดันลงไปเสร็จหาอะไรเขี่ย อ๋อโอเคลงแล้ว กดลงไปครับ นะโอเคนะ เสร็จแล้ว ไขน็อตครับ โอเคอ่ะสองตัวก่อน เพราะว่าตอนที่เราใส่แป้นแต่มันใส่ยากใช่ไหม เราต้องไขน็อตลงไปก่อน นะแล้วเดี๋ยวถ้ามันล้มออกมาแล้วมันหลุดนะ ยัดอีกเสียเวลาเรา ไอ้น็อตตัวล่างอ่ะพี่คอยขับแล้วพี่คอยดูมันนะ มันไขได้แน่นมันไขได้ไม่แน่นมาก เผื่อขับขับอยู่แล้วมันจะหลวมเอาประแจเก็บไว้ในรถด้วยเผื่อไข โอเคครับ เราก็เร่งน็อตเหมือนเดิมแบบที่เคยสอนนะเร่งไขว้กันนะไม่มีอะไรละเรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัยคอพับนะ พวงมาลัยนาดี้ไทเทนะครับกับคอพับไทเท อ่ะลองยกดู นะ วันนั้นมีคนถามพี่ เนี่ยยกแล้วมันติดเนี่ย ติดข้างบน ทำไงอะพี่มันก็ดึงคอมันลง <laughs> มันติดข้างบนก็อย่างนี้ปล่อยนี้ลงนี่ ไม่ติดแล้วเห็นไหม แต่ว่าอันนี้มันไม่อยู่ อันนี้มันอันนี้มันยกแล้วไม่อยู่อาจจะต้องเร่งน็อตตรงนี้หน่อย เร่งมากก็ไม่ได้นะ นี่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 ก๊อกแงกก๊อกแงกอยู่ตรงนี้ไม่รู้ใส่ไปจะหลวมไหมดีนะลงมาแล้วยังแน่น นะลงมาแล้วไม่หลวม แต่ว่ายกขึ้นมาไม่อยู่นะ เห็นไหม ไม่อยู่
ไม่ล็อกเลย
ไม่อยู่ขอขอหกเหลี่ยมอีกทีหนึ่งลองไขดูก่อน เดี๋ยวผมลองไขตรงนี้นะอัดให้เขาดูก่อนไม่รู้จะไม่รู้จะได้ไหมนะ แต่ไขมากไม่ได้นะไขมากแล้วมันบี้ข้างใน
มันไม่ล็อกนะ
อืม
ปกติมันต้องล็อกชึบ
ไม่อยู่อ่ะพี่
ตาม
ยกไม่อยู่ นี่แน่นแล้วนะเนี่ย
ต้องล็อก
ไม่กลัวหรอกกลัวขับขับแล้วหลวม เท่านี้
อันนี้ประกอบให้เขาด้วยเด็ก
อันไหน
ของมันพวงมาลัยเดิม
อ๋อ เนี่ยมันไม่อยู่นะ พี่ต้องไปเคลียร์คนที่พี่ซื้อมาเอง <laughs> ต้องถามเขาเอง อันนี้พวงมาลัยแป้นแอร์แบ็กเดิมนะครับ พวงมาลัยขายไหม ถ้าขายมีคนถามเนี่ยจะให้โทรไปหาผมไม่ซื้อไว้อยู่แล้ว ถ้าไม่ขายผมก็ได้บอกว่าไม่ขาย เออนี่เขาบอกแล้วนะว่าไม่ขาย อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับตรงนี้เป็นยาง เรียบร้อย บาย อันนี้ลูกค้าเขาซื้อมาให้ผมใส่นะไม่ใช่ของที่ร้านนะ เขาบอกก่อน บอกทำไมถึงบอกอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นของที่ร้านผมเองผมเปลี่ยนให้เลยนะครับถ้าอาการแบบนี้นะ